สวัสดีค่ะมื้อนี้ อยู่กับคุณพ่อ คุณพ่อชื่อหยังสวัสดีค่ะ คุณพ่อ
โชคอำนวย
หวัดดีค่ะ คุณพ่อหวัดดีค่ะ
คุณพ่อ
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะเออคุณพ่อโชคอำนวย
สวัสดี
นามสกุล
นามสกุลหยังล่ะคะ
สิงห์สาย
สิงห์สายเออคุณพ่อโชคอำนวยสิงห์สายชื่อก็งามนามก็เพราะเด้นี่คุณพ่อยิ้มเบิ่งกันนะ
แขวบ่มี
มื้อนี้มากับผู้นำฝ่ายปกครองนะคะ เป็นตัวแทนไทบ้านผู้ซอย
หวัดดี
ดาวใจค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้ซอยดาวใจนามสกุล
สีเสริมค่ะ ดาวใจสีเสริมค่ะ เป็นผู้ช่วย
แล้วก็
หมู่สี่
สมาชิกสภาค่ะนะคะสมาชิกสภาค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อวิไลวรรณศรีสุธรรมค่ะ
ค่ะ ออกมากับทีมงานมื้อนี้ค่ะ มาเว้าคุยมาหาคุณพ่อ คุณพ่อโชคอำนวย สิงห์สาย เป็นเขตที่ตกสำรวจจากจปฐนะคะ ตกสำรวจจากจปฐเพิ่งมาฮู้ข้อมูล เพราะว่าจากการสำรวจจปฐก็คือความจำเป็นขั้นพื้นฐานนะคะเพิ่นตกสำรวจพอคุณพ่อนี่มีชื่ออยู่ในบ้านเลขที่มีบ้านเลขที่แต่ว่าบ่มีบ้านบ่มีบ้านอยู่นะคะบ่มีบ้านอยู่
แม่นค่ะ
ค่ะบ่มีบ้านอยู่ซุมื้อนี้คุณพ่ออาศัยอยู่ไสคะ
อาศัยอยู่วัดนี่แหล้ว
อยู่วัดตอนนี้คือเฮาอยู่บริเวณวัดนะคะบริเวณวัดบริเวณวัดหลวงพ่ออยู่ฝั่งนั้นนะอาศัยอยู่ที่วัด เวลากินคือมากินอยู่นี่เนาะคุณพ่อเนาะ
มากินอยู่นี่
มันก็มาอาศัยอาหารเนาะที่ญาติโยมเพิ่นมาถวายพระยามเช้ายามเพล
เออ
แล้วก็ยามเพลยามแลงข้าวแลงกินไสพ่อ
กินอยู่นี่แหล้ว
กินอยู่นี่คือกัน
คือว่าญาติโยมก็จะเอาแต่เพลญาติโยมก็จะเอาใส่ปิ่นโตเอาอาหารที่ว่าบ่บูดจั่งซี้นะค่ะใส่ไว้เพื่อไปกินแลงนะค่ะ
ใส่ เอาใส่ปิ่นโต
ไปกินแลงแล้วนอนไปนอนไสคะ
พู้นแหล้วบ้านพู้นแหล้ว
บ้านเอาไสว่าบ่มีบ้าน
ฮะ
ไสว่าบ่มีบ้าน
เป็นกระต๊อบน้อย
เป็นเขาเฮ็ด
เป็นกระต๊อบที่
เป็นเพิง
กระต๊อบ
ชุมชนนี่ซอยพลังชุมชนเนาะค่ะซอยกันเฮ็ดบ้านให้เพิ่นอยู่พอได้หลบแดดหลบฝนจั่งซี้นะค่ะ
เป็นที่ของเจ้าของอยู่บ่พ่อ
บ่
เป็นที่ของผู้อื่น
ที่ของผู้อื่น
ก็เป็น
เป็นที่ของน้องสาว
น้องสาวค่ะ
เออ
เป็นน้องสาว
ของน้องสาว
แต่ว่าหม้องนั้นก็คือบ่มีไฟบ่มีห้องน้ำ เวลาคุณพ่อสิเป็นหยังคือไฟก็บ่สามารถสิเปิดพัดลมได้ ซึ่งมันเป็นเพิงที่เอาสังกะสีแอ้มมันสิร้อน ร้อนพอประมาณอยู่ แต่ว่า
อืม
เวลาเข้าห้องน้ำค่ะ คุณพ่อปวดเข้าห้องน้ำก็คือคุณพ่อต้องมาเข้าวัด ซึ่งระยะทางก็คือเราจะต้องย่างอ้อมจากหน้าโรงเรียน
อืม
จั่งมาฮอดวัดได้ค่ะก็สิระยะประมาณ
อืม
ประมาณจักเมตรล่ะ
บ่แม่นสิ 500อยู่บ่ประมาณ 500 เมตร
500 500 เมตร 500 ถึง6เมตร
ย่างอ้อม
อุ๊ยบ่
เออ
500ถึง 600เมตร
รู้เลยนี่ว่าพ่อมาเข้าห้องน้ำ
พ่อก็ต้อง
อ๋อเอาบัดปวดแรงๆเฮ็ดจั่งใดล่ะพ่อมันบ่แม่นใกล้ๆเดะย่างอ้อมรั้วโรงเรียนมาเทื่อสิมาฮอด
ก็ว่ามันก็บังคับจั่งซั้นแหล้ว
ก็ต้องบังคับก็คือรู้ว่าต้องปวดท้องแล้วก็ต้องฟ้าวมา
อ๋อบังคับจั่งซั้น อ๋อ มาอาศัยเข้าห้องน้ำอยู่วัด
เออ
แม่นเพราะว่าบ่มีห้องน้ำเลย
คือสรุปว่าที่อยู่อาศัยตอนนี้ก็คือชุมชนเราไปช่วยกันปลูกไปปลูกให้พอได้อยู่
เออ
แต่ว่ามันเป็นที่ของคนอื่น
เออ
ที่เพิ่นอนุญาตให้อยู่ชั่วคราวแม่นบ่คะ
เออๆแม่น
แต่บ่มีห้องน้ำ
เออ
อืมบ่มีห้องน้ำ บัดทีนี้ไร่นาตะกร้าที่ทำกินอิหยังก็บ่มีบ่พ่อ
บ่มี
บ่มีเลยอยู่ตัวคนเดียวตอนนี้
เออ
อายุจักปีพ่อ
โอ้ยบ่แม่น60 64หรือมัน63นี่ล่ะ
64นี่ล่ะเนาะ 64 63อันโทษค่ะคุณพ่อตอนนี้คือคุณพ่อมีบัตรที่ว่าเป็น
เออ อืม
ที่ต้องกินยาประจำนั่นเขาเอิ้นอิหยังคุณพ่อ
ใบนัด
ใบนัด
แม่น
เออ
สมุด
ก็คือเป็นผู้ป่วย
ผู้ป่วยจิตเวช
จิตเวชก่อนหน้านั้นเนาะพ่อเนาะเพราะว่าเราบ่ได้รับการรักษาแม่นบ่
เออ แม่น
เออบ่มีคือสรุปว่าหลังจากที่ชุมชนเราช่วยกันไปปลูกหม้องอยู่ให้ ชุมชนเราถึงรู้ว่าคุณพ่อป่วย
บ่ก่อนหน้านั้นก็ป่วย
รู้แต่ก่อนหน้าอยู่ค่ะ
รู้ก่อนหน้านั้นอ๋อป่วย
มาแล้วค่ะ
กินยามาโดนเติบ
กินยามาตลอดค่ะ
กินยามาโดนเติบ
อืมกินยามาโดนเติบแต่ว่าบ่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่ได้ ก็ต่อเนื่องอยู่ค่ะพักหลังแต่ช่วงก่อนหน้านี้ที่สิได้รับการรักษานี่คือเคยกินยาจิตเวชมาก่อนหน้าหนึ่งแล้วก็คือบ่ได้ ญาติพี่น้องก็ต่างยากเนาะค่ะก็บ่ได้ดูแลเลาปานใดก็เลยขาดยาแล้วก็
อืมอือๆๆอือๆๆ
เดินเหินเลาะนำหมู่บ้าน
อื
ประมาณหลายปีเติบอยู่ค่ะบัดนี้ก็
อๆๆๆ อืม
มีอุบัติเหตุ เฮ็ดให้คุณพ่อได้เข้าโรงบาลแล้วก็
อืม
เลยได้ไป ได้รับการรักษาแบบต่อเนื่องมา
อ๋อ อ๋ออุบัติเหตุที่เกิดตอนนั้นคือหยังคะ
ไฟ
อันนั้นขวดมีมือขี้เกียจนะ
อืมโดยบ่รู้
คุณพ่อ
เออ
บ่รู้คุณพ่อไปเก็บขยะ
เออ
บ่รู้ว่าเป็นมือขี้เกียจก็เลยไปสุมมันระเบิดใส่เจ้าของเฮ็ดให้เป็นแผลก็เลยได้
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็เลยได้
เข้าโรงบาล
เข้าโรงบาล
แล้วก็พี่น้องก็จั่งได้รู้ว่าเราเคยกินยาทางโรงบาลว่าเราเคยเป็นผู้ป่วยมาก่อนก็เลยให้
อืม
รับการรักษาต่อเนื่องมาจากนั้นมาค่ะ
อื
ก็เลยได้กินยา
มๆๆๆ ปกตินี่อาการก็เลยโดยภาพรวมคือดีขึ้นหลายตามลำดับ
ดีขึ้นหลายค่ะ
จนคุณพ่อจำได้ชื่อนามสกุล อายุเจ้าของเนาะก็ใช้ชีวิตตามปกติได้แม่นบ่คะคุณพ่อ
สามารถ
แม่น
พูดคุยสอบถามไทบ้านก็เว้าได้แต่กี้บ่ได้รับการต่อรักษาต่อเนื่องนี่สิบ่มีผู้ใดกล้าถามเลาเลยเพราะว่าเลาสิเป็น
เออ อืมๆๆ
อารมณ์รุนแรง
อื
คันถามแหน่เลาก็สิโมโหก็สิ
มๆๆอืมหงุดหงิด
หงุดหงิดเพราะว่าบ่ได้กินยา
อืม เอาว่าที่นี่อันพ่อยามเช้านี่พ่อตื่นมานี่คือพ่อก็มาวัดเนาะ
นวด
มาเข้าห้องน้ำอยู่วัด
เออ
มาล้างหน้าอาบน้ำอิหยังอยู่วัดแล้วก็มาคุณพ่อมาเฮ็ดอิหยังแหน่อยู่ในวัดมาช่วยพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นพ่อเฮ็ดหยังแหน่เนี่ย
ก็กวาดศาลาแล้วก็เสียหญ้า
อ๋อทำความสะอาดบริเวณวัด
เออ
เออได้เวลาพระคุณเจ้าเพิ่นฉันแล้วคุณพ่อก็จั่งได้กินข้าวเช้าก็กินยาบ่แม่นบ่ต้องกินยาประจำบ่
กินยาประจำแหล้ว
เออกินจักมื้อมื้อละจักเทื่อ
มื้อละ2เม็ด
มื้อ
แลงเช้าเม็ดหนึ่งแลงเม็ดหนึ่ง
อ๋อ อ๋อนะเออก็ดีขึ้นหลาย
แล้วก็ฉีดยานำ
อืม
ทุกๆ
อันคุณพ่อบัดทีนี้คุณพ่ออันที่ว่าอยู่หม้องพู้นนั่นมันบ่มีห้องน้ำเนาะ
3 เดือน
บ่มีห้องน้ำ
อยากได้ห้องน้ำอยู่บ่
อยากได้อยู่
มันสิสะดวกขึ้นแม่นบ่
เออ
เอ้าแต่ว่าบัดนี้ถ้ามีห้องน้ำแล้วคุณพ่อบ่ได้มาเข้าห้องน้ำวัดคุณพ่อก็มาสิได้มาวัดบัด
มากินข้าวพู้นแหล้ว
มากินข้าวมากินคือข้าวซื่อๆน่ะบ่
มากินข้าวซื่อๆ
เอ้า
ก็มาทำความสะอาดคือเก่า
บ่มาทำความสะอาดคือ
เออ
เนาะ
เก่า
ก็มาปัดกวาดวัดนี่ล่ะ
อืมย่างมาบ่หรือจั่งใด
ย่าง
โอ้ออกกำลังกายก็เฮ็ดให้สุขภาพแข็งแรงไปอีกอย่างหนึ่งออกกำลังกายทุกมื้ออยากได้ห้องน้ำแต่ว่าข้อสำคัญว่ามันบ่แม่นที่ของเจ้าของเนาะบ่รู้ว่าเจ้าของที่เพิ่นสิว่าจั่งใดอันพ่อบัดทีนี้ออกจากนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งบ้านแหน่หม้องนอนนั่น
ไปเดี๋ยวนี้บ่
แม่น
ไปติล่ะ
ป่ะเนาะ